ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอวิค่ะ จะมารีวิวกล่องสุ่มเครื่องเขียนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายจากการรีวิวไปมากเลยก็ไม่เป็นไร ก็วันนี้พี่เอวิจะมารีวิว กล่องสุ่มเครื่องเขียน เรียกตัวเองว่าพี่เอวิได้ยัง เพราะว่ารู้สึกเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วล่ะ แก่มาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งรู้สึก อืม ค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มเครื่องเขียน กล่องสุ่มเครื่องเขียนเนี่ย กล่องใบนี้เนี่ย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รู้สึกว่าปีใหม่อ่ะก็อยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างอะไรบ้าง ซึ่งปกติก็ให้ของขวัญตัวเองมาตลอดไง ก็ ก็อยากได้ จริงๆว่าเอวิเนี่ยเป็นคนชอบเครื่องเขียนมาก คือแบบชอบมาก เจอที่ไหนก็ซื้อขอให้ได้ซื้อเถอะ ก็คือได้ใช้แหละ แต่เอาจริงๆก็ยังใช้ไม่ครบไม่เป็นไร อันนั้นเราไม่ใช่ประเด็นไง ประเด็นคือเราอยากได้ อันนี้ก็คืออันนี้ค่ะ มาจากร้านน่ะ เออ มองไม่เห็น yourstationary official นี่ เอาล่ะ อันนี้แอบกรีดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดู บอกเลยว่ายังไม่ได้แกะดู ก็คือจะมาดูพร้อมๆกัน แล้วไม่แน่ใจว่ากล่องสุ่มของเขาว่าจะมีช่วงเฉพาะปีใหม่หรือเปล่า แต่ของเขามีหลายราคานะ มีตั้งแต่ราคาเล็กๆแบบ สามสิบห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร คนอย่างเอวีต้องจัดใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม เก้าเก้าเก้า กันไป อ่ะ มา นี่แอบกรีดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เปิดหรอกนะ เราจะไม่ขุดมันออกมานะ เพราะว่ามันจะเก็บยาก เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นฝอยๆแล้วกัน เอาเป็นว่าเราจะดึง ดึงของขึ้นมาอย่างนี้ เออ จำได้ละ เขาบอกว่า เออก็คือถ้าสั่งอันใหญ่อะ มันจะมี มันจะมีซองสุ่ม ซองสุ่มเล็กแถมมา อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดเพราะว่า ก็ ก็ยังไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวเปิดทีหลัง เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระจก นะ แล้วก็สติกเกอร์ทั้งหลายเหล่านี้ อันนี้ก็คือกระจกเหมือนเดิม กระจกอีกอันนึงนะคะ ลายเหมือนกันไหม ไม่เหมือน กระดาษโน้ต มีกระดาษโน้ตด้วย โพสอิท อย่างงี้ <laughs> Post-it Post-it หรือเปล่า Post-it หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าข้างหลังมีกาวไหมอันนี้ หูแต่น่ารักอันนี้ อะไรอีก อาสติกเกอร์ ฉันว่าฉันสั่งอันนี้มา มาใช้ อัน อันหมี ฉันว่าฉัน ฉันก็สั่งมา ฉันสั่งมาจากอีกเว็บหนึ่ง เก้าเก้าเก้า อย่าไปหมดแค่นี้ มีโกรธอะ <laughs> ไม่หมด เป็น อันนี้เป็นอะไร เป็น เป็นเหมือนที่คั่นหนังสือโพสต์อิทอะไรเงี้ย อ่ะ น่ารัก เดี๋ยวนะ ฉันแอบคิดว่าฉันอาจจะได้ปากกาไหม เออ เฮ้ย Oh my gosh Oh my gosh เฮ้ย อันนี้อยากได้อะอยากได้อยู่แล้ว เกมเกมเกม นี่ ฉันอยากได้อยู่แล้วนี่ อันนี้ฉันแบบ ฉันกำลังแบบ ฉันว่าจะไปซื้อเว้ย เฮ้ยได้อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มากค่ะแม่จ๋า อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะ Oh my gosh เฮ้ยอ่ะ มันเป็นสมุดไดอารี่ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ นี่คือสิ่งที่ฉันแบบ มันใช่สำหรับฉันนะ ฉันชอบเขียนมากอะแต่ฉันฉันไม่รู้ว่ามันมันเป็นยังไงเว้ย อ้ายบาดมืออ้ายพลาสติกบาดมือ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะ มันไหนล้วงขึ้นมาก่อน อ่ะ เป็นสีพื้น ได้ใช้ ได้ใช้แน่นอน เอวิได้ใช้ อันนี้คือปากกาอะไร ปากกา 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 มันเป็นปากกา น่าจะเป็นหัวที่มันเป็นสีแวบๆอะค่ะ เรียกเชยจังเลย ป้าก็อายุเยอะแล้ว ป้าก็เรียกแบบนี้แหละลูกเอ้ย ก็ ต้องได้ใช้แน่นอน เพราะว่าเรากิจกรรมทางการเครื่องเขียนเราเยอะนะคะ อ่ากระดาษโน้ต เนี่ย ได้ใช้แน่นอนอีกแล้ว อีกแล้วจริงๆ อันนี้ก็อะไร Post-it อีก เรียกซะเสียเลย Post-it ไม่ เราเรียก Post-it <laughs> ยูนิคอร์นไหมอืม อันนี้ปากกาจ้า เฮ้ย น่ารักว่ะ ปากกาหรือดินสอ อีนี้คิดว่าน่าจะเป็นดินสอไหมคะ เพราะปักก็เปิดไม่ได้ ปากกา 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 มีมือเดียวไง เปิดไม่ถนัดแต่ว่ามีความน่ารัก คิ้วๆ อันนี้ก็มีความแบบว่าตรงติ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น glitter glitter อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น่าจะเป็นปากกาธรรมดานี่แหละมั้งนะคะ แล้วก็ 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 อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ดูเหมือนเป็นสมุด อ๋อ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ Post-it ที่มันมาเป็นเล่มอะค่ะ แล้วก็อันนี้ปากกา ปากกา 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 น่ารักมากนะ สีอะไรไม่แน่ใจแต่ดูทรง ดูทรง คิดเอาเองน่าจะเป็นสีดำ เดี๋ยวนะ ยังไม่หมดเสอะไรอะเอาสติกเกอร์อันนี้มันหลุดมาจากไหน ฉันไปวัดไข้มาหรือเปล่า ใช่แปะก่อน โอ้ยโยอันนี้คืออะไร ปากกา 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 น่ารัก อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันน่าจะเป็นหัวแบบสี glitter อ่ะจริง พูดเองเออเองก็ได้ ยังสิ ยังไม่หมด หมดยิ่งเครื่องอ่ะ โอ้เยอะ อันนี้ อันนี้เป็นกระดาษสี นี่บางคนเขามองว่าอันเนี้ยมันธรรมดาเว้ย แต่ว่าพี่เอวิบอกเลยว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ฉันมาก เพราะว่า ฉันใช้แบบนี้จ้า นี่คือสิ่งที่ฉันได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ฉันได้ใช้ เพราะว่าบางทีนะเวลาแบบจดโน้ตเขียนไปหาคนนั้นคนนี้อะบางทีมีแต่การ์ตูนนะคงไม่รู้จะเขียนตรงไหนอะมีแต่การ์ตูนนะไม่รู้จะเขียนตรงไหนเลย โอ้ อันนี้ก็ตอบโจทย์เวลาที่เป็นงานเป็นการ ก็ได้เขียนแบบนี้สามารถใช้แบบเป็นงานเป็นการได้อย่างนี้นะ ไม่เขียนไปหาเจ้านงเจ้านายเล่นซะแบบว่าตัวการ์ตูนเยอะไปก่อนเนาะ อ่ะ เออเอออันนี้ก็ดูสุภาพดี ดูเรียบๆนะคะ แต่ก็สุภาพเหมาะกับการใช้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ อืมดีจังปีใหม่ปีนี้จะได้เขียนแบบเหมือนเขียนโน้ตให้ผู้ใหญ่ได้ด้วยโอ้ย สีม่วงสวยอ่ะ ฉันชอบสีม่วง ใช่ อันนี้แหละ ใช่เลย ฉันชอบสีม่วง ต่อไป แม่จ๋ายังไม่หมด เหมือนเดิม ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะ bookmark อะที่แบบว่ามันเป็นแบบมีกาวแงะ อะไรอะ ไว liquid จะบอกว่าเพิ่งไปสั่ง liquid มาประมาณครึ่งโหลจ้ะ สั่งมาจากจีนจากครึ่งโหล เพราะว่าเอวิใช้ liquid แบบนี้ liquid แห้งเพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อน แล้วที่ฉันก็ได้มา ขนาดกำลังเหมาะมือ เพราะว่าอันที่สั่งมาจากจีน คือจะบอกว่าเห็นในรูปแบบว่ามันกำลังน่าจะใส่นี้ เอามาอันเท่าบ้าน โอ้เซ็ง ไม่เป็นไร อันนี้อะไรวาชีเทปเหมือนกันอ่าฮะ หมดหรือยัง จะมาหมดตอนนี้เลยจริงๆหรอ หมดแล้วหรอ อะไรอะ อะสมุดมินิมินิสมุดอ่ะก็ได้อยู่ มีความน่ารักอยู่นะคะอันนี้ อาจจะอาจจะโอกาสใช้น้อยหน่อย เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกอะ มันต้องมีอีกสิ ฉันก็พูดคนเดียว ตกลงฉันต้องเอาแบบว่าไอ้ไอ้สิ่ง ทั้งหลายเหล่านี้ออกมาแล้ว เพราะว่ามัน อะไรวะ this is อะอะไรอะอะไร ตะขอจ้า ตะขอ ตะขอได้อยู่ นี่อะไรอีกอะ คืออะไรคะ เข็มกลัด สติกเกอร์จุดๆ อ๋อ อันเมื่อกี้มันหลุดออกมาจากอันนี้เอง อ๋ออ๋ออ๋อ นึกว่าไปวัดไข้ที่ไหนมา ว้าย นึกว่า นึกว่าไปวัดไข้ที่ไหนมา ไม่ได้ ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้มันหลุดมาจากอันนี้ นี่นี่นี่ อันนี้มันหลุดมาจากอันนี้นะ แล้วก็วาชีเทปสีแดง จะแม่จ๋า ไฮไลท์ ไฮไลท์นะ สีส้ม เออเนี่ยช่วงนี้ใช้ไฮไลท์เยอะพอดีที่ทำงานใช้เยอะไฮไลท์ ตัวเองก็ขายไฮไลท์เนี่ยบอกเลย แต่ได้มาก็ก็ดีก็ดีได้ใช้ อะไรอีก วาชิเทปอีกสามม้วน อ้าว แล้วก็ปากกาอันนี้ ปากกาอ่าปาก <laughs> ไม่เห็น อันนี้ก็วาชิเทปอีกสามม้วนนะคะ ลายลายก็น่ารัก แล้วก็ปากกาปากกาหัว เออ เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรหงส์เหรอ เรียกเป็ดอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เราก็ขายอยู่ อ๋อฟลามิงโก้เห็นด้านล่างไงฟลามิงโก้เราก็ขายอยู่แบบนี้จ้ะ แต่เราก็ก็ได้มาไม่เป็นไร ก็เชื่อว่าจริงๆเนาะคนที่แบบว้ายหล่นมา คนที่ชอบเครื่องเขียนก็ก็อย่างเอวิอะชอบจนเอาจะแบบจนขายอะบอกเลยอะ นี่ก็วาชีเทปอีกแล้วก็ตะขออีก ตะขออีก ขออีกขออีกไม่ใช่ ตะขอไง นี่ฉันยังไม่ได้คิดถึงตอนฉันเก็บนะคะ อ้าววาชีเทปอีก นี่มันโดนใจเจ้มาก มีอะไรอีกไหม คุ้มคุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งเลยไหมฮะ ก็มีไฮไลท์ ไฮไลท์กับปากกา เออ นี่ฉันสงสัย ฉันสงสัยมานานแล้ว เวลาฉันสั่งของจากจีนอ่ะ ฉันจะเห็นดอกไม้ที่เป็นกลมๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องมีแหว่งตรงนี้ไง คือแบบ ทำไมต้องแหว่งแหว่งทำไมทำไมต้องแหว่งอะไรเงี้ย ก็เก็บความสงสัยนั้นไว้ ใครตอบได้มาบอกมาบอกเจ๊หน่อยนะ คือคือก็สงสัยว่าทำไมมันจะต้องแหว่งล่ะทำไมอะทำไมอะบอกหน่อยสิทำไมอะ <laughs> อะไรอีกอะ นี่ไง มีความกรีดร้องอีกแล้ว มันเป็นที่หนีบกระดาษค่ะแม่ คือเราอะก็ว่าจะสั่ง ทีนี้ตอนนั้นเรากดสั่งจีนไปละ ของหมดอานิจา ของหมด แต่ฉันได้มา <laughs> ฉันได้มาคราวนี้ ฉันได้ใช้แล้ว ฉันได้ใช้แล้ว อะไรอีก อ๋อ อ่ะมีสองอัน อันนี้ อัน อันนี้รูปอะไรอ่ะ อันนี้รูปอะไร อ๋อไม่รู้ดูไม่ออก คิดว่าไม่น่าจะเป็นนกอะไรอย่างงี้เนาะ คืออีโฟมนี่มันจะมาติดฉันทำไมเนี่ย ฉัน ฉันจะเก็บห้องยังไงคืนนี้ ฉันตื่นเต้นมากเลยฉันได้มา แต่ว่าฉันไม่ตื่นเต้นกับโฟม ฉันบอกตรงๆนะ มันทำให้ฉันแบบเก็บของเก็บบ้านยากมาก อวาชิเทปไปอีก เดี๋ยวนะจ๊ะแม่จ๋า คือหมดแล้วเหรอ หมดแล้วไหม อ๋อไม้หนีบ ไม้หนีบ สีม่วงถูกใจฉันอีกสีม่วง อะไรอีก เดี๋ยวนะ บับเบิ้ลเนี่ย คือคือฉัน ฉันต้องเก็บแหละ เพราะว่าฉันแบบเอาไว้แพ็คของต่อได้ จริง อะไรใช้ใช้ได้อีกฉันก็ใช้ เพราะว่า ทิ้งไปมันก็คือทิ้งแล้วไง น่าจะหมดแล้วค่ะ หมดละ นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาจริงๆตัวที่ว่าคุ้มถูกใจจริงๆก็คือสมุด นะ แน่ใจนะว่าหมดแล้ว จริงๆ อะไรอะคะ เขียวๆ ไม้หนีบเขียวอีก ว้าย ไม้หนีบเขียวอีกอันนึง ก็หมดแล้วประมาณนี้ เอาถ่ายให้ดูอะ ก็คือเอามากองบนเตียงก็ประมาณนี้ ก็เยอะอยู่นะ อันที่ชอบจริงๆก็คืออันสมุดอันนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดู เอาล่ะ คือต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดดูสมุดเล่มนี้ให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ มันเป็นสเกจนะ มันมีอันนี้ มันมีอ่าที่เป็นตารางรายเดือน แล้วก็ มีให้โจทย์เนี่ย แต่ว่าคือปีหน้าเนี่ยมีแล้วไงคะ ก็น่าจะได้ใช้ในปีถัดๆไปเนาะ จะมีจด แต่ว่าเสียดายที่มันไม่ใช่เป็น เป็น เป็นห่วงอะค่ะ เพราะว่าที่เอวีใช้เดิมอะคือมันเป็น อุ้ยมีตูดหมา ตูดหมานุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาก นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลย จะดำไหม เอาจริง จะดำไหมถ้าเอาไปใช้อะไรไม่เยอะ ไม่เยอะ น่าจะเป็นซองสุ่ม สามสิบเก้า บาทหรือไงไม่แน่ใจนะคะ นี่เทออกมา จะเป็นกระดาษโน้ต มีโพสต์อิท มีกระดาษโน้ต น่าจะเป็นสีขาวธรรมดา แล้วก็มี ปากกาให้ค่ะ ก็น่ารักดี ก็บอกว่าชอบแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ต้องลำบากหรือไหม เออ แต่ก็สมราคาของเขานะ ถ้าบอกว่าสะ อุ๊ย อะไรเอ่ย มีอะไรกิ้งลงมาไหมคะ อ๋อ แล้วก็มีไม้หนีบอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าบอกว่าสมราคาเขาไหมก็สมราคาเขานะ หมายถึงว่าไอ้ตรง สามสิบเก้า บาทเนี่ย เพราะว่า ของที่ได้ก็น่าจะเกินราคาแล้วอะค่ะ นะคะ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ ชอบมากเครื่องเขียน เดี๋ยวปีใหม่นี้ต้องซื้อของใหม่เยอะแน่นอนอะ คงไม่ได้ คงไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มีอะไรจะมารีวิวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอไปชื่นชมกับของที่ได้มาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ